เพชรพารวยสวัสดีครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อช่างคมกัน งวดวันที่ วันศุกร์ที่สิบแปด ตุลาสองห้าหกเจ็ดบ่ได้หลักฐานของเก่ามา
บ่มีคือกันเลย
บ่มีเห็นบ่
ครับ
บ่มีก็ของใหม่รถเฮาเอา พ่อสร้างสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาเอาแนวทางลาวพัฒนา
ครับ
วันศุกร์วันศุกร์ที่สิบแปดเนาะศุกร์ที่สิบแปดศุกร์ที่สิบแปด
ครับผม ครับ วันพุธบ่ พุธกับเขาเตเลขวิ่ง
เขาตะเลขวิ่ง
ครับผมจับ
เลขวิ่งเขาก็
ครูไปบ่ถึงอีกแล้ว
ไปมาทางฟังอีกกันบ่
ครับหกเก้าบ่ หกเก้าเป็นเจ็ดเก้า
โอ้ อ่า
ศูนย์ศูนย์ห้าหรือศูนย์หก
ศูนย์ห้าศูนย์หกก็ออกศูนย์ศูนย์
อ่า อ่า
โอ้ย
โอ้ยมันละขี่เคียงไปหากันจนฮอดตัวนี้
เนาะ โอ้ยรัฐรัฐบาลไทยก็ออก
<laughs> เออ ครับ
รัฐบาลไทยก็ออกตามทกสธกสเด้ ธกสก็คือศูนย์ศูนย์สองได้เลขบน
อืม
เลขล่างมันหกสองบาดนี้
โอ้ครับผม
ตามกันหมดเลย
เนี่ย
เลขล่างก็ยังมาตามของไทยอีก
ครับ
แต่ก็บ่ได้ดอก
วิ่งรูดได้อยู่แล้วเนาะถ้าวิ่งรูดได้อยู่
บ่ได้ บ่
ไอ
เขาปิดหมดแหม
เออแมนอยู่
ปาด
ในบ้านกับกันคือกัน
แต่เฮ็ดมานี่ตั้งแต่แต่เฮ็ดเลขลาวมานี่เด้อ
ครับ
แต่กี้ว่าง่ายที่สุด
อ่า
จังคู่มือนี่บ่ เอ้ย
ยากแล้วมันบ่บัด
ยาก
ครับผม
ใจปลาซิว
ครับ
มันบ่นั่นแหมพอสร้าง เขาปิดหมดเลย
อ่า นี่ยินอยู่
เออ
ผมก็ไปจอสองตัวละศูนย์สี่ครับหก หกไอ หกเก้า
โอ้ย
อืม
จักขี้ซื้อตัวใด
อืม
ตัวเฮาขี้ซื้อมันบ่กัน ห่วยใส่แม่มันเก้าศูนย์ก็เว้ย
อ่า
คนละฟากฟ้า
ครับ
หวดบ่ไก่บ่เคียงเอาพี่น้องมาเอาของใหม่นี่เฮา
อ่า
เจ้ามืออย่าเบิ่งเด้อ
<laughs>
อุบาทอุเบียไว้ตัวเฮามักบ่ได้ ว่าสิได้แก้มืออั่น ว่าสิได้แก้มือรัฐบาลไทยแหม
อืม
บ่ขายแหมโอ้ย เดี๋ยวรัฐบาลไทยมานี่ใบได้ยี่สิบบาทนั่น
อืม
เนาะ
ครับผม
เอ้ยบ่ได้อันนั่นกับเจ้าแล้วบาดนี้ เออเอาของรัฐบาลเฮาพู้นแล้วบาดนี้ ใบละยี่สิบบาทสองตัวสามตัว
อืม
เพิ่นสิออกมา เดือนใดอะเดือนนั้นพฤศจิกาเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาต้องมีผู้เอามาขายดิเนาะแม่นบ่แม่นพอสร้างว่าบ่
ครับ
ต้องมีดิเนาะ
ผมคิดว่าต้องเข้าไปซื้อในเมือง
แม่นแม่นบ่
ครับ
อันนี้คือลาวพัฒนา เจ็ดกับแปด เก่าบ่ เก่าเก่ามากว่าเก่า
บัวครับ
มันคือมาดีเดือนดีแต่เก่าก็เลย
เก้า เก้ากลับบ้านแล้ว
ไปแล้วมันบ่
ไปแล้ว เมื่อนึงผมบอกว่าเก้ามา แปดจะมาแทน
เอาคือบ่เห็นมอไซค์
มอไซค์อยู่หลังบ้านครับ
โอ้ไปจอดไว้ข้างหลังมันบ่โอ้ย
ครับ
ขาดตอนได้นี่
อืม
แม่นบ่
ฮะบ่เป็นหยัง
อืม
ตำลาว ช่างคมงวดวันที่สิบแปด เดือนสิบ
เดือนสิบ
ครับผมวิ่งเจ็ดกับแปด เน้นที่แปด สองสามสี่ถ้ามันบ่ฮอดก็ห้าเลยนะครับ
<laughs> ไปบ่ฮอด
เออไปบ่ฮอด
ไปบ่ฮอดบ่ถึงฟัง
สองงวดแล้ว
อืม
เอองวดก้อนก็กลับหัวงวดเบิ่งนึงก็ไปบ่ฮอด อืมจับคู่กับ
แต่ว่าเลขแต่ว่าเลขวิ่งแม่นอยู่เลขวิ่งเข้าอยู่
ครับ จับคู่กับแปดสองแปดสาม แปดสี่ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ครับผม เลขสามตัวก็ ห้าแปดสอง สองแปดสาม
นี่แหละครูมันขยัน
ครับไอ ผมเน้นหลักแปด แปดสองกับแปดสาม
อืม เออนี่แหละ
ครับผม
นี่ตัวมันขยัน
อืม
นี่
ครับ
แม่นบ่
ครับผม
อ่าแปดอันนั้นแปดสองแปดสี่นี่ตัวมันขยัน
ครับถ้ารูดรูดแปด
ขยัน เออขั้นหลุดแปดบ่ผิดหวังเนาะ
ครับผม
อืม รับรองว่าได้แก้รัฐบาลไทยคือแน่บ่กันดอกบานนี่
อืม <laughs> ครับ
บ่กันดอกเพราะว่ารัฐบาลไทยไปแล้ว
อืม อืม ถ้าให้ผมจอผมก็จอแปดสองกับแปดสี่
อืมต่อจอ
อ่า ครับอืม แต่ว่าผมมาลงเต็มชุดไปเลย
แมนแมนเอาเต็มชุดนั่นนะ
ครับ ขาย เอฟ ซี เพิ่นนั่นนี่ ถ้าจอว่า ถ้าบ่จอก็คือเต็มชุด
เอาเต็มชุดเต็มสูตรเลยเนาะ
ครับผม สามตัวผมก็มักนี่แหละครับห้าแปดสอง แต่ว่าแปดสองกับแปดสี่แหละครับงาม
งามแม่นบ่แปดสองแปดสี่นี่
ครับ ครับผม คามาวันศุกร์ อืม
แต่ว่าคิดว่ามาอยู่เขางามอยู่เด้
ครับผม ครับ
บนล่างเนาะ
ครับ
บนล่างไปกลับบ่ได้ปักหลักเนาะพอสร้างเนาะ
บอครับ
อืมเลขบ่ได้ปักหลัก
ถ้าบ่มักผมจับคู่ก็หามาใส่ครับ
หามาใส่เจ็ดกับแปดได้
ครับผมคืองวดก่อนผมก็บอกละ ศูนย์กับเก้าหามาใส่เลย มาทั้งสอง
แต่แต่ก็ระวังเด้อ สองกับสี่สามกับสี่นี่ระวังเด้อมานำกันดูดูอัน
อ่า
เลขติดเลขวินนี่
ครับผม
มานำกันดูขนาดแม่นบ่
ครับไอ้
เห็นบ่แปดเก้ามานำกันสองงวดติดแล้ว
ครับผม
แปดเก้ามานำกันสองงวดเลย
ครับ
เลขอันเลขวินแปดกับเก้านี่
ครับ
มานำกันดีแท้
ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลยครับ
ๆอืม เห็นบ่นี่เลขติดนี่ สองสี่สามสี่ระวังไว้เป็นหยังอืม อ่าแม่นบ่ประธาน
<laughs> แมน
บ่มันบ่น่ามานํกันมานํกัน เสยแล้วก็มานํกันดูพร้อม
ครับผม ครับ
แต่ก็จับบ่จับเนาะพอสร้างเนาะเอาแต่เอาแต่สูตรของมันนี่ล่ะ
ครับผมก็บ่จับแล้วครับ จับแต่ตามสูตร
ถ้าผู้ใดมีตัวดีๆก็มาใส่เจ็ดกับแปดได้
ครับผม
ถ้ามีสูตรของเจ้าของเก่งๆแม่นบ่
ครับ
เอามาใส่ได้เพราะว่าของพอสร้างก็เจ๋ง มันก็
อืมอืม
ก็หลุดแค่ทีละงวดหนึง
ครับผม แต่ว่าเลขวิ่งก็ใส่ได้แล้วครับ
แม่นเลขวิ่งใส่ได้อยู่
ครับ
ทั้งที่ดีเนี่ยเฮารูดเอาเปอร์เซ็นต์มันหลายเนาะพอสร้าง
ครับ
เปอร์เซ็นต์มันหลาย
อืม
ได้หน่อยก็จริง แม่นบ่
ครับแม่นรูดก็สิตัดศูนย์ศูนย์คือเก่าล่ะ
ได้หน่อยก็จริง ฮะ ถ้าไม่หลุด
<laughs> อ่า
บ่ ที่แรกที่แรกว่าเอาเอาหกสอง
อ่า
ปิดลับ
อ่า
บาดนี้มาเอาศูนย์ศูนย์ก็ปิดลับ
อ่า
เมดสิทธิ์บ่ได้แก้
ครับผม
บ่ได้แก้เลย
ครับ
อ้าวพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอแล้วงวดนี้ขอให้พี่น้องเฮามันๆเฮงๆเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าขอให้โชคดีสุขผู้สุขคน
ครับผม
ผิดผิดหวังจากเลขไทยแล้วเฮาก็มาเอาลาวพัฒนานี่ล่ะ
โอ้ย
นี่ล่ะ
สองสองเขียวเลยผม
เนาะ
รุ่นศูนย์ไทยแล้วมารุ่นศูนย์ลาวอีก
อืมรุ่นอยู่
<laughs> อ่า
ถ้ามันออกศูนย์สี่ศูนย์ห้าคนก็ถือหลายอันบ่ซั่น
ครับผม
มันมาเบิ่นแล้วเบิ่นทั้งไทยทั้งลาว
ครับ ครับ
ปานนัดกันเฮาเอาศูนย์ศูนย์มาเป็นเลขล่างเด้อ
อ่า
แม่นบ่
ครับ
โอ้ยมันก็บ่ได้ สวนขี้ไล่กับผู้หนึงอยู่บนผู้หนึงอยู่ล่างแค่เนี้ยอันนี้อยู่ล่างน้ำกันหมดเว้ย
<laughs> ว่ายขึ้นเครื่องไปแป๊บเดียวนึงมันฮอด
อ่า ไปอยู่น้ำกันวันนี้แหม่เสยเงือดลาย เว้ย
<laughs> เออ อืม
เอา
ผมก็เลยว่าค่าเครื่องบ่แพงว่าศูนย์นี่เนาะศูนย์ศูนย์นี่
อืม แม่นอยู่อ่ะขอบคุณหลายๆพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะ
<laughs> ครับผม ขอบคุณครับ
ให้พี่น้องโชคหมานกันสุผู้สุขคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่
ครับผม
อืมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม